เทคนิคการเก็บ ข้าว การเกลี่ยข้าวทำอย่างไรจึงจะแห้งไวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง ผู้ติดตามทุกท่านรวมทั้งแฟนคลับชาวลาวและต่างชาติด้วยนะครับ เกษตรกรรายใหม่นะครับ จะเล่าประสบการณ์นะครับ การเก็บข้าวจะเริ่มต้นด้วยการตัดหญ้า พื้นที่จะตากให้เกลี้ยง ตัดสั้นเกลียนนะครับ ชิดพื้นดินหน่อย จากนั้นก็ใช้พลาสติก กระสอบวางชั้นแรก แล้ววางผ้าพลาสติกเป็นชั้นที่สอง มาเป็นสองชั้นนะครับ จากนั้นก็ หาเอาข้าวเปลือกนะครับ มากองไว้นะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกก็ต้องมุงผ้าพลาสติก คลุมไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ฝนตกใส่นะครับ สำหรับการเกลี่ยข้าวทำได้โดยตักข้าวเปลือก ตากบนผ้าพลาสติกบางๆหนาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ และมันเก็บข้าวทุกชั่วโมงกลับบ่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีแสงแดดก็เก็บไว้ในร่มบ้างก็ได้นะครับ การตากก็จะใช้เวลาตาก ถ้าแดดจ้าก็ประมาณสองแดดนะครับ ก็จะห้าวหรือแข็งใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ปากกัดข้าวเปลือกดูก็เสียงดังปักก็จะพอ ใช้ได้แล้วครับ การเก็บเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวให้แห้งนะครับ ตามภูมิปัญญาชาวบ้านแบบนี้ทำมาเนิ่นนานแล้วนะครับ ข้อควรระวังก็ให้ปูพื้นหนาๆไว้ก่อนนะครับ เป็นพลาสติกสองชั้นก่อนปูพลาสติกชั้นบนอีกทีหนึ่งนะครับ ตากบนพื้นลาน หญ้ามันเกลี่ยบ่อยๆที่สุดนะครับ เมื่อดูคลิปนี้แล้วนะครับกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พี่น้องครับ